Let's go สนามบินสุวรรณภูมิ
Go go.
Go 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 ไปดิเหมือนที่จองคันแลนด์
อ๋อผมเก่งมากครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นหอมอยู่ที่ไหนคะ สนามบินขอนแก่นนะลูก ต้นหอมมาสงกรานต์บ้านยายกับตากับยายนะคะ วันนี้เดินทางกลับมาตั้งแต่วันที่14ละ วันนี้เรา ไอ้นี่นะ เราจะนั่งเครื่องกลับนะใช่ไหมลูก ขามาเราไม่ได้ถ่ายกล้องเอ้ยไม่ได้ถ่ายรูปไว้ ดูดิเดินไปตรงนู้นบินนานาชาติขอนแก่นละ เติมจะเสร็จละ
โอ้มีห้องพักด้วย
มีห้องพระด้วย มีห้องละหมาดด้วย ใช่ ถ้าคนไหนที่สนใจแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเขามีบินตรงด้วยนะคะ วันนี้ต้นหอมฉายเดี่ยวกับแม่ นี่ ให้แม่เป็นตากล้องให้นะคะ ไฟล์นี้เราจะเดินทางกลับประมาณ 15:40 น.นะคะ ถึงกรุงเทพก็จะประมาณ 16:50 น.โดยประมาณค่ะ วันนี้นั่งการบินไทยนะคะ คิดถึงพ่อลูก อยากกลับกรุงเทพคิดถึงพ่อ
อยากกลับตอนนี้
โอ้ยอยากกลับตอนนี้เลยโอ้บินไปก่อนเลยไหมเนี่ย บินก่อนเลยไหมหนุนพี่เวฟเดินไปนู่นแล้ว วันนี้ เดินไปข้างหน้าลูก นากับยายมาส่งวันนี้ เหมือนเดิม นี่ เรามารอบก่อนร้านค้าไม่ค่อยมีนะคะ เริ่มจะเต็มละ เยอะกว่าคราวที่แล้ว นี่เดี๋ยวจะพาเดินชมสนามบินนานาชาติขอนแก่นก่อนนะคะ อันนี้เราจะมาประมาณน่าจะชั้น4ได้นะคะ ชั้น3จะเป็น อาคารผู้โดยสารฝั่งขาเข้าค่ะ แต่วันนี้เราจะเป็นขาออกนะคะ นี่ เขาปรับปรุงละมันก็จะประมาณนี้ แต่เมื่อวานคนน่าจะเยอะหน่อยค่ะ วันนี้เรามาก่อนเวลานะคะ รอเคาน์เตอร์เช็คอินก่อน เคาน์เตอร์เช็คอินยังไม่เปิด เราก็เลยต้องนั่งรอก่อน อันนี้จะเป็น ฝั่งขาออกนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ ชั้นนี้จะไม่มีของฝากนะคะ ของกินของฝาก ของฝากน่าจะอยู่ชั้นอื่น ไม่ได้เดินไปสำรวจ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นตารางบินของต้นหอมนะคะ ต้นหอมจะไปไฟล์ 15:40 น.ของสายการบินไทยนะคะ TG ที่044ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเค ต้นหอมเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้ว รอเจ้าหน้าที่เรียกขึ้นเครื่องใช่ไหมลูก ขึ้นเครื่องกี่โมงนะ ขึ้นเครื่องกี่โมงคะ บ่าย 3:15หรือเปล่า
บ่าย 30
อ๋อ โอเค แล้วก็นี่ ขอเราไปเกตไหนคะ
เกรด3
เกต3เหรอคะ โอเค ไหนจะถ่ายรูปบรรยากาศให้พี่ๆเขาดูก่อน ข้างในก็ยังเหมือนเดิมนะคะ นี่ ไปเดี๋ยวนั่งรอตรงไหนลูก ต้นหอมหาที่นั่งได้เลย นั่งตรงไหนดีหรอก เกตไหนคะ boarding pass gate ไหน
นี่เหรอ
มาดูดิไหนจ๋าดูดิ อ๋อ โอเค
ต้องนั่งยังไง
ไปต้นหอมกำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ นี่ let's go สนามบินสุวรรณภูมิ
โกโก้
go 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 ไปดิ เหมือนที่จองคันแลน โอเค ตอนนี้เราถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังรออะไรลูก กำลังรอโหลดกระเป๋าอยู่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพค่ะ ต้นหอมปิดคลิปก่อน สวัสดีเพื่อนๆก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ต้นหอมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก